ตอนที่เราจะไปบริจาคผ้า ดึกๆเราหิวเราก็เลยต้องมาต้ม สิ่งนี้ กันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยออกเดินทางกันตอนตี 3
นี่ โอเคเจอกัน โอเคตี 3เจอกัน
โอเคไป
อื้อหือ ผ้าห่มแล้วป่าเลยถ่ายคลิปอีก
ทำไมอ่ะ ใช่ไหม
ไป
ไป
ดูผ้าห่มดิ
ไหนเขาลงมาทำไมเรารีบ
เอาไว้นี่แหละฮะ
เฮ้ยข้าวเหนียว เสบียงต้องพร้อม
เสบียงเรา ยอด
มาปิดไฟไม่ลืมอะไรแล้วนะ
ไม่ลืมแล้ว
ลืม
ลืมอะไร
ถ้าปูที่นอนอ่ะทำให้มันดีก่อนผ้าห่มอ่ะค่อยออกไป
อ้าว อันนี้เราต้องตัดทิ้งไหมฮะ
ตัดออกอากาศ
ไปครับ 3 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราก็จะถึงที่หมาย
จริงหรือเปล่า
ตอนนี้ เราก็ขับกันไปเรื่อยๆนะ อาจจะมืดนิดนึง
มันจริงหรือเปล่าว่า3 ชั่วโมงอ่ะ
นั่นสิเราต้องแวะขี้ด้วยนะ
คลี่แล้วเหรอ
ขี้ด้วย
แล้วตัวผลิตคลี่
โอเคครับเดินทางกันต่อ 6 โมงครับ
6 โมงแล้วเหรอ ไม่เหมือน6 โมงเลยยังมืดตื้อๆอยู่เลย
มากันเรื่อยๆ
ใช่ตอนนี้เราเข้านครสวรรค์แล้ว ใช่ป่าวะ
อ่างทองครับ
อ้าวเหรอ
อ่างทองอยู่
แล้วนครสวรรค์อ่ะ
ยังไม่ถึง
โอ้
อีกไกลอีกไกล
เมื่อไหร่ถึงวะเนี่ย
นี่เข้าอ่างทอง สังเกตครับฝั่งโน้นพระอาทิตย์ขึ้น
กลางคืน
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเรื่อยๆครับ
มา
เดี๋ยวไปเจอกันปลายทาง ใช่แล้วครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่นครสวรรค์กันจริงๆแล้ว
ใช่เมื่อกี้พลาดไปนิดนึง
เมื่อกี้อยู่ไหนวะ
อ่างทอง
อยู่อ่าง
อยู่อ่างลงอ่างอยู่
ทอง ชอบเลยอ่างทองเนี่ย
ชอบเนี่ยอ่างเนี่ย
รัชดา
เคยไป
ไม่เคยได้ยินเขาว่ากันว่า เขาเล่ามาอย่างนั้นเราก็ตามเขา
อ๋อฟังมาอีกที
ใช่
โอเคนะครับ
เราเคยไปที่ไหน โอเค
อีก ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับโอเค เช้าแล้ว ตอนนี้ก็7 โมงพอดี
ใช่
ไปกันเรื่อยๆครับ
เราขับมา3 ชั่วโมงแล้วเหรอวะ
ไวนะ
ไวดิแต่ยังไม่ถึงไหนเลยไวดิ
เออ ไม่เป็นไร แต่วันนี้เราลงหนึ่งที่
<laughs> ใช่
แต่ถ้าว่าถ้าผ้าเยอะก็จะกระจายใช่ไหม
ลงที่เดียวพอ ใช่ ให้เขาไปกระจายหรือกระจายเองเดี๋ยวคิดดูก่อน
เดี๋ยวต้องไปดูจำนวนก่อนดูความต้องการกันนิดหน่อย
ใช่ ใช่แล้วถ้าเป็นศูนย์ใหญ่ก็คงจะลงหมดแหละ เพราะเขาบอกเป็นศูนย์ใหญ่ก็เดี๋ยวให้เขากระจายทั่วจังหวัดเอง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ป่ะ บ้า โอเค
หยุดร้องเพลงแป๊บนึงฮะ
ตอนนี้เราก็ถึงพิจิตรแล้ว
เย่
ใช่หรอวะ ก็มีไอเคแล้วอะนู่นอะ
โหมองไม่เห็นอยู่นู่น
นู่นไกลเลยนู่น
อีกแป๊บนึงก็จะถึงแล้ว
อีกเท่าไหร่
40 นาที
42 นาที50เท่าไหร่
8
58 กิโล ออกตั้งแต่ ตี 4ตอนนี้8 โมง 4 ชั่วโมงแล้ว
ไวนะ
ไหวไหวไหว
ไว แต่ร่างกายไหวอยู่
ไหวดิ
โธ่แค่
นอนมาแล้ว
ใช่ ง่วงอย่าขับนะฮะ
ง่วงไม่ขับหรอก เดี๋ยวนอนหลับไป
เฮ้ย
เปิด autopilot
เดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนดี
เรานัดเจอที่ปั๊มก่อน
อ๋อแล้วนัดรถขนส่งไปที่ปั๊มก่อน
ใช่ นัดที่ปั๊ม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มครับ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับเมื่อกี้เราเพิ่งออกมาจากปั๊ม
ใช่ อันนี้เรานัดเขาไว้ ไม่ เรานัดเขาไว้ เขานัดเราไว้
เขานัดเราไว้ฮะ
เขาบอกเจอไฟแดง เราเลี้ยวซ้าย
ไฟแดง
ไฟแดง เลี้ยวซ้าย ดูสิ
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับเราไม่ได้ผ่า เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
แล้วก็ ไหนรถวะ
เขาบอกไว้ว่าไงฮะ
เขาบอกเขาจะเป็นรถแล้วเปิดไฟอยู่นู่น
เราเจอแล้วแป๊บๆ โอเคเดี๋ยวเรา ไปต่อฮะ ถึงแล้ว
โอเค ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราขนผ้าลง
โอเคไป นะครับ
ถึงแล้ว
ทำอะไรฮะเนี่ย
กางเต็นท์กางเต็นท์นอน
เฮ้ยวันนี้สุคติกลางเต็นท์ครับ CEO กลางเต็นท์
ธรรมดา เนี่ย ตอนแรกไปพิจิตรแล้วโผล่มาเพชรบูรณ์ได้ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวรอกางเต็นท์กันฮะ
ใช่
ทุกคนก็เห็นแล้วนะฮะว่าการที่เราจะแคมปิ้งครั้งหนึ่งมันยากลำบากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมต่อฮะ ครับ
ใช่
ผู้ชาย
อันไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ตอนแรกกลางคนเดียวนะครับผม
ทางคนเดียวไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดใช่ไหม
อืม
ต้องมีคนช่วย
ใช่
ไปชมต่อ เสร็จแล้วครับทุกคน
เสร็จแล้ว
สรุปเลยครับ
คนอื่นช่วย
<laughs> ของจริงครับ
อยู่ดีๆก็มีคนงอก
เมื่อกี้บอกว่ากลางคนเดียวฮะ
ใช่
พอกลางไปกลางมาเอ๊ะไม่ไหว
ใช่เมื่อก่อนการเป็นเล็ก
รอบนี้เรามาบึ้ม
ใช่
เต็นท์นี่นอนได้4 คนอ่ะ
เพิ่งซื้อใหม่ด้วยงงเลยไม่เคยกางเองด้วย
เมื่อก่อนกลางแบบเสียบใช่ไหมอันนี้มันเป็นล็อก
เออเสีย บสองรูเท่านั้นจบ
โอเค
โอเค
เท่านี้
เท่านี้แหละ
เสร็จแล้ว
เสร็จ
พรุ่งนี้ไงต่อ
ทำไงต่อ ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเนี่ย
พรุ่งนี้ไปเที่ยวใช่ไหม
อุ้ยเสียงพลุอ่ะ
เออเดี๋ยว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าแถวนี้ก็ป่าซ่อนแก้วเหรอ
ผาซ่อนแก้วอยู่แล้วเพชรบูรณ์
แก้วซ่อนผา
หาเจอปะ
เล่นมุกอีกแล้วเหรอ
เล่นดิเล่นเล่นกันให้ยับอะช่วงเนี้ย
อ่ะ วันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะไปไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดทีหลังวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำอะไร
โอเค วันนี้เต็นท์เราครบแล้ว
ก่อนจะได้เต็นท์
จาก timelapse ที่เราได้ดูกันเมื่อกี้
ยับเลย
ยับเลย
ประกอบกันยับเลย
โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน ไป
ไป
พี่ต้องเก็บหัวมาแล้วก็ถ่าย
ไกลไหมครับ
ใกล้ยังวะ อีกเท่าไหร่อ่ะ
23 กิโล
23 กิโลก็ใกล้นะ
แป๊บเดียว
ใช่แป๊บเดียวถึงแล้วอีกครึ่งชั่วโมงถึง
เมื่อกี้สตรอเบอรี่แล้ว
ใช่สตรอเบอรี่
หวานไหม
หวาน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 
ขนาดนั้นเลยครับ
หวาน
เปรี้ยวปี๊ดบอกหวานบ้าบอ
เฮ้ยบูดี้
โอเค
พูดไปเลยพูดไปเลยแซวใครพูดไปเลย
ไปดีกว่า เดี๋ยวโดนแบน
ว่า
นะครับ
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเตรียมกล้อง
เดี๋ยวก็ถ่ายภาพให้
ถ่ายรูปเล่นหน่อย
เขาจะให้ พนักงานถ่ายเองคนเดียวมันก็ไม่ไหวเขาต้องถ่ายวิดีโอด้วย เขาถ่ายเอง
โอเค ไป เป็นไงครับ
ก็ถ่ายรูปเรื่อยเปื่อย
สวยอะ
สวยแล้วเดี๋ยวเก็บภาพไปฝากลูกเพจไง
โอเค
โอเค ถึงแล้วมะขามหวาน
เดี๋ยวไปซื้อมะขามหวานกิน
เดี๋ยวเรา ใช่ลงไปซื้อมะขามกินก่อนหนึ่ง
ไป มาเพชรบูรณ์ต้องกินมะขาม
ใช่แวะมาไม่ถึงใช่เหรอวะ
ใช่ จัดหน่อย
จัดดิ เอาอะไรอ่ะ
ชมก่อน จี๊ดจ๊าดเปล่า
อ่าจิบจ้าดีกว่า
เป็นปุกเป็นปุกกินง่ายๆ
เออ
รสเปรี้ยวหมดแล้วค่ะเปรี้ยวต้องแช่อิ่มค่ะแต่แช่อิ่มน้ำ เปรี้ยวมันจริงๆแล้ว
เราไปดูจี๊ดจ๊าดไหม
เปรี้ยวหมดแล้วค่ะมันจะแบบ
จะชิมไปไหมอ่ะ
จะชิมเลยเหรอ
ชิม กลัวแวะปั๊มมาดิที่แตก
ขี้แตกเหรอ ไม่หรอกมั้ง
เอาเหรอ ใช่
มีเปรี้ยวค่ะ เขียวเป็นเปรี้ยว
โชว์กล้องหน่อยครับ ชิมโชว์หน่อยครับ
ฮะ
ชิมโชว์หน่อย เฮ้ยถอดแมสก่อนนะ
กินไม่ได้ เอาเปรี้ยวเนี่ยกระปุกหนึ่ง
เป็นไง
เปรี้ยว
ต้องลอง
อ่า ของนี่ดี
เปรี้ยวเปรี้ยวหมดแล้วค่ะพี่เหลือแต่บ๊วยกับหวานแล้วก็ต้มยำค่ะ
โอเคเดี๋ยว อย่างนี้ก็ขอตัวซื้อมะขามก่อนแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวกลับแล้ว
ไป อยู่ร้านข้าวครับ
มาดิ ก่อนกลับ แวะกินก่อน
เดี๋ยวเรากินข้าวนะครับ
ใช่แล้วเราก็จะไปหลับบนรถกัน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตราย
ใช่อันตราย กินพอประมาณ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวมาสรุปกันครับ
ใช่ เดี๋ยวก็สรุปกันบนรถเหมือนเดิม
อืม โอเค กินข้าวก่อนเท่านี้
อะไรอีก
กุ้งเต้นครับ
เต้นได้กินกี่ตัวเปิดเลยเหรอ
อืม
มันจะเรื่องใหญ่เอานะ โฟกัส
เฮ้ย
ดูดิ
ยังดิ้นอยู่เลย
นี่ไงดิ้นเลย
ดูดิ ดูดิ
แอบกินข้าวเหนียวใครมาก
แดกได้ไหมเนี่ยเอาเหี้ยเอาเหี้ยเอา
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย เราจะได้กินไหมฮะ
เอาเลย อืม
มันดื้อไปหน่อย
พวกนั้นไม่กล้าเปิด
นี่เด้งออกมาแล้ว
มันต้องกินอย่างนี้แหละ
ไม่ได้กินดีแล้วเนี่ย
กินกุ้งเต้นไง
โอเคกินก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ค่อยว่ากันต่อ
ต้องตั้งใจกินอ่ะไม่ตั้งใจกินไม่ได้กิน
ไป
จากการที่เราเดินทางไปส่งมอบผ้าสุคติ ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการกินกุ้งเต้นมันไม่ง่ายเลยถ้าเราไม่ตั้งใจจะกินมัน ขอบคุณครับ